เปียกได้
ทอด
ท้องเหลืองร้อยห้าสิบนะ
ไข่
ไข่ขวด
อืม
ครับ ของเราขายอยู่สิบเอ็ดไม้ร้อยจ้ะขาประจำเยอะทำส่งก็รับนะ
อ่า
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับ อยู่กับผมบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้ พาเพื่อนมา ชมบรรยากาศเช้าๆชายหาดบางแสนนะครับ ไปเดินสะพานลอยน้ำ โอเคครับ ไปดูบรรยากาศ ตอนเช้ากันเลยครับ ที่ชายหาดบางแสน บางแสนครับวันนี้ มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆที่บางแสน โอ้ขึ้นไม่ได้หรอ <laughs> มาขึ้นสะพาน ได้ป่ะ <laughs>
เปียกได้
ยกยากยกยาก คนถ่ายรูปให้
เอาเร็ว ไปถ่ายเอามุมนั้นมา
ในบางแสนน้ำใสมาก อ่า น้ำใสมากเลย
เร็ว
ดูน้ำใกล้ๆนะครับ ใสเป็นสีเขียว ไปยังไงไปยังไงไม่ให้เราเท้าเปียก <laughs> กระโดดแล้วนะ
ไอ้เดี๋ยวถ่ายรูป อ่ากระโดด
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแห้งที หนึ่งสอง เปียกเหมือนเดิมเนี่ยเปียกไปข้างเลย จุดเอ่อ สะพาน สะพานทุ่นลอยน้ำเนี่ยมีมีสองที่นะครับ มีหัวหาดกับชายหาด ฝั่งนู้นอีกที่หนึ่งก่อนเข้าหาดวอนนภา ใช่ไหม ใช่เนาะ ว่าตรงนู้นมีที่ อืม
ไปดูอาหารทะเลพ่อก็ไปถ่ายอาหารทะเล
ใช่
ไม่ต้องถ่ายเลยน่าสน
โอ้รองเท้าเปียกจนได้นะไปได้พัก
ไม่จะถ่ายข้างนอกหายไปไหนแล้ว
ไหนก็แล้ว
หายไปไหนแล้ว
สายแล้ว มะพร้าว <laughs> ปู เนี่ย ไม่ค่อยมี
ร้อยยี่สิบจ้ะ
โลละยี่สิบ มีแต่ตัวผู้เหรอ
ตัวเมียปนกันนะไข่ล้วนของแม่รู้มา ไข่ไอ้กระบวน
ปูไข่
คนละครึ่ง
ปูไข่ก็ยังแจก
เอาใช่ไหม
ไข่ก็มีนะพี่ไข่สวยสามร้อย
นี่ไม่ใช่อะไรเนี่ยใช่
นั่นแหละไข่แต่นี่เล็กแล้ว
อันนี้ตัวเล็ก
ไข่สวย
อืม อันนั้นโลสามเหรอหรือว่าไง
ยังไม่
เอาสามโล
ไม้ไปไหน
เอาโลครึ่ง
เอาเรากิน
เหรอไม่เอาสอง
เอาสองโล ไม่เอาสองโลก็ไม่เอา
จะเอาสองโลไม่มันเยอะไปว่าสองโล
เอาเผื่อลูกไง แล้วแต่
ได้ อันนี้โลละอันนี้โลร้อยห้าสิบ แต่มันเป็นตัวผู้โลละร้อยห้าสิบแต่ตัวผู้
ไหน ต้องมีไข่
อืมมันเป็นตัวผู้ นี่ไงเขามีปลา
อันนี้ปลาอะไรครับ
อันนี้ปลาหูช้าง อันนี้ทองเหลือง มีกั้งด้วย มีตัวเดียว
มันมีตัวดำๆปลาอะไร
นะ ไอช่อน
ช่อนทะเลเหรอ
จ้า
อืม
นี่ก็ต้องแกงส้ม
มันเหมือนปลาจระเม็ดนะ
เนื้อมันเยอะอยู่นะ
อืม มาทอด
ทองเหลืองร้อยห้าสิบนะ อันนั้นร้อยห้าสิบใช่ไหมแปดสิบโอเคเดี๋ยวตะโกนถามเดี๋ยวก็ลืมไปแหละ
<laughs>
บอกกันลืมแล้ว
ไข่
ไข่ทุกตัวจ้ะ
อืม จระเม็ดตัว
ใช่เราสั่งแล้วนะ <laughs> เอาไข่ไงคิมไม่ชอบกินไข่
เพิ่มถ้วยหน่อยได้ได้กินไข่
ตอนนี้เขาเรียกตลาดอะไรพี่
ค่ะ
คนก็เรียกกันตลาดหาดวอนแต่ตลาดนัดหาดวอนก็มี
ตลาดวอน
อืม
นี่ก็เป็นพวกแบบคนเรือ
อ๋อนี่ขึ้นมาสดๆเลย
ใช่ทุกวัน
ถ้าอยากกินสดๆก็บอกโปรโมท
จ้า
ไปขาย
วันวันต่อวันจ้ะพี่
อ๋อวันตะวัน
ใช่
กินสดๆก็มาที่ตลาดหาดวอน
จ้า
ชายหาดชายหาดหาด
ชาย
ชายหาด
วอน
ชาย
ชายหาดวอน
ชายหาดวอน
ไปวิ่งมาแล้วก็แวะมาดู
หน้าสดจ้ะ อันนี้เห็นไหมมอยตัวมันมันเห็นมัน
อันนี้โลครึ่งแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
เที่ยสองโลแล้วโลครึ่งโลครึ่งใช่ไหม
เอา หรือว่าได้สองโลก็เอาสองโลก็เอาเท่าไหร่ก็ได้
สองโลก็ได้ โอ้สวย
ครับก็โอเคครับวันนี้ก็ได้เล่นสะพาน
เอาใส่กระเป๋าแล้วไปกระโดดตรงนั้นหรือเปล่า
ลอยน้ำมาเดินตลาดหาดวอนได้ปูไป สองโลโลละสาม ครับ หอยหวานมีอะไรด้วย ย่างก็มี
ไข่หมึกไม้สิบบาท
ขอซื้อน้ำจิ้มค่ะไม่มีน้ำจิ้ม
ได้จ้ะ
เอาน้ำจิ้มสองถุงค่ะเอาแบบเผ็ด
เอา ครับ ขาย ไข่หมึกร้านนี้เด็ดนะครับเอาลงกันด้วยนะครับผมเฟซให้ด้วย
อ๋อได้ครับ <laughs> เออ
ไข่หมึกร้านนี้เลยขายเจ้าแรกเลย ครับ
ชิมไหมไม้เท่าไหร่
ขายดีมาก
ไม้เท่าไหร่คะ
ไม้สิบบาทจ้ะ ร้านแรกเลย
เอา
ใคร
เอาสี่ไม้
สี่ไม้
แวะมาเที่ยวก็อย่าลืมมาแวะซื้อนะครับไข่หมึก
ครับ ไข่หมึกเจ้าแรกนะของผม
ไข่หมึกย่างเฮ้ย
ไม้สิบบาทครับ
ไข่หมึกย่าง ไม้ละสิบบาท
แต่หาดหาดบอลนะคะ
อร่อยมากครับ
ครับ
ของเราขายอยู่สิบเอ็ดไม้ร้อยจ้ะขาประจำเยอะทำส่งก็รับนะ
อ่าครับครับ
มีขายส่งไหม
ขายส่งไม้เจ็ดบาทจ้ะ
อืม
ตอนนี้ส่งวันเป็นพันไม้นะครับของกรุงเทพกับลพบุรี
นะคะ
อ๋อ
อร่อยมาก
ขวดแบนเออลืมเลย
เอาสี่ไม้เลย
ครับฮัลโหลสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวผมเข้าไปเอาเดอร์
โอเคครับใคร
ถามเจ้าเค
แวะมา
ใช่
ไหมแล้วไข่
ใช่มีมีพันขวดไหม
อย่าลืมมา ซื้อกับน้องกันนะครับ
อ่ะ
ออกเลยพี่
จ้ะ ของผมร้านแรกร้านหัวมุมเลยนะ
ครับ
ครับ
เท่าไหร่คะ
แล้วสี่
เอาไปกี่ไม้นะจ๊ะ
ห้าไม้
เอาห้าไม้ราดเลยเนาะ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
ไข่ เอามีเด็กนะ
โอเคครับก็วันนี้ก็ มาเที่ยวบางแสนบรรยากาศดูบรรยากาศตอนเช้านะครับแล้วก็ซื้ออาหารทะเล นะครับตอนนี้ก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วได้ปูไปสามโลกับหมึกไข่ย่าง เออสองโล หมึกไข่ย่าง ก็ โอเคครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ก็กลับบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ